วัสดีชาวโลก สวัสดีจ้ามนุษย์ต่างดาว สวัสดีทุกๆท่านนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นคนประเทศไหน เชื้อชาติไหนนะครับ ชาวไทยชาวต่างชาติทุกท่านนะครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ ช่องยิปซีสถานแมจิก เป็นช่องที่ วิเคราะห์ดวงวิเคราะห์ชะตานะครับ ผ่านไพ่ยิปซี ผ่านหลักสถิติ ผ่านจิตใต้สำนึก ผ่านวิทยาศาสตร์ทางจิต ผ่านหลักธรรมะ ผ่านหลักกฎแห่งกรรม ผ่านหลักสถิติตัวเลขทุกอย่างครับ รวมอยู่ในนี้หมด นะครับ ทักทายว่าเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้นะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงกันบ้าง พรุ่งนี้ก็วันจันทร์ละสินะ <laughs> มนุษย์เงินเดือนจะเกลียดวันจันทร์มาก มนุษย์ที่เกลียดวันจันทร์จะรู้เลยว่ามันคือใคร <laughs> ผมก็คือหนึ่งในนั้นเหมือนกัน คิดดูอายุจนป่านนี้แล้ว หาความมั่นคงกับชีวิตไม่ได้ ความมั่นคงของชีวิต ของแต่ละคนไม่เท่ากัน ความสำเร็จในชีวิตของคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ไพ่มี78ใบ ผมรู้ความหมายหมดทุกใบ ตีความได้เกือบทุกเรื่อง แต่ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่ง ยังต้องศึกษาฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา เนี่ยแหละครับ ท่านผู้ชมนั่นแหละครับ เป็นคนตัดสิน นะครับ ว่า มันจะเข้าแก๊ปไหม เข้าใจว่าเข้าแก๊ปปะ ไม่เข้าใจหรอกถ้าแก่ไม่พอ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเปิดไพ่นะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ นะครับ ประจำวันที่30 มิถุนายนเห็นไหมสิ้นเดือนแล้วแป๊บเดียว เดือนมิถุนายนแป๊บๆหมดแล้ว วันที่30มิถุนายนอาทิตย์30มิถุนายนก็นับไป อีก 6-7 วันก็ถึงวันที่6อะครับ10 1 2 3 4 5 6วันที่6นะครับอ่ะเริ่มครับ ใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ใบที่6ใบที่7ใบที่8ใบที่9ใบที่10นับผิดไปเนี่ย เดี๋ยวก็รู้ อ่ะนะครับ มาดูสถานการณ์นะครับ ใบแรกนี่คือสถานการณ์ ดูว่ามันมาดีหรือมาร้ายนะครับ สิ่งที่ท่านจะเจอที่จะเกิดขึ้นอ่ะเป็นไพ่ใหญ่เนี่ย Emperor เลย ปึ๊บ Emperor เป็นไพ่ของ คนที่มีมากบารมีมีบุญหนักศักย์ใหญ่อะไรพวกนี้พวกที่ ข้าราชการชั้นสูง คนที่เป็นผู้นำคนที่ ได้หมดอะนักการเมืองนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือ เป็นตัวบุคคลถ้าเป็นตัวบุคคลนะ Emperor แต่ว่า เป็นคนระดับสูงนะครับ ถ้าโดยทั่วไปหมายถึงชาวต่างชาติก็ได้นะครับหมายถึงต่างชาติถ้าเป็นสถานการณ์เหมือนเฮ้ยคุณคิดการใหญ่อะไรบ้างเนี่ย Emperor ไม่ชอบทำอะไรเล็กๆครับชอบอะไรที่มันใหญ่ๆตามมาด้วย Queen ถือดาบนะครับ ต่อมา6ถ้วย ตามมาด้วยอ้าว King เหรียญครับผม ถือว่าดีนะครับการเงินนี่3เหรียญด้วย มาเงี้ยงานเงินดีแน่นอนครับ มีคิงเหรียญแล้วไม่ต้องกังวลอะไรใดๆใดๆทั้งสิ้นเลยครับ เด็กถือถ้วย เด็กถือไม้เท้า10ถ้วย นะครับ มีไพ่ใหญ่นะครับก็คือ The Emperor นะครับ The Emperor ใบเดียวนะครับตรงนั้นเป็นไพ่เล็กไพ่เล็กคือรายละเอียด ไม้เท้าคือการงานการงานเป็นการงานที่ไม่ใช่อยู่กับที่แล้วล่ะถ้าเป็นเด็กถือไม้เท้าเป็นการงานที่จะต้องเดินทางจะต้อง เข้าหานะครับหรืออาชีพอาชีพที่มันต้องเดินทางไปขายนู่นขายนี่ไปซื้อนู่นไปอะไรนะใช่หมดยังหมายถึงการเรียนรู้ อะไรใหม่ๆที่คุณต้องการความรู้เนี้ยไปประกอบอาชีพความรู้เนี้ยเพื่อไป ทำมาหากินเพื่อเรียนแบบเป็นระยะสั้นๆนะครับไม่ได้เรียนยาวๆมันเหมือนในระบบนะครับอันเนี้ยการเรียนรู้ระยะสั้นก็ใช่นะครับ การเดินทางก็ระยะสั้นนะครับเนี่ย เด็กถือไม้เท้านะครับ ไม้เท้ามีใบเดียวไพ่การงานเนี่ยถ้ามีใบใหญ่ขึ้นครับการงานถือว่าโดดเด่นนะครับใบมันขึ้นใบแรกด้วยนะครับถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติเนี่ยถือว่าใช่มันน่าจะเกี่ยวเพราะคิงเหรียญมันมา มันต้องมีเงินมากมายมหาศาลแล้วก็3เหรียญเนี่ย บอกเลยว่า คนวันอาทิตย์เนี่ยถ้าคิดจะทำอะไรจริงๆอ่ะความสามารถในตัวเยอะนะ เท่าที่ผมดูจากไพ่นะ หาเงินได้ทั้งในระบบทั้งนอกระบบอะครับ ไม่ใช่ขี้โกง <laughs> ไม่ได้นอกระบบไปแปลว่าขี้โกงไม่ใช่แปลว่างั้นนะครับนอกระบบหมายถึงงานเสริม งานพิเศษงานอะไรเงี้ยเหมือนนักดนตรีไปร้องดนตรีไปร้องเพลงไปเล่นดนตรีจากเลิกจากงานประจำก็มาทำนู่นก็มาทำนี่อะไรนั่นแหละครับ <coughs> คือเงินการเงินสำเร็จเพราะนั้นการเงินนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการงานไม่ได้ถือว่าย่ำแย่มีไพ่ใหญ่นะครับไอ้ควีนดาบเนี่ยที่อยู่ข้างตัวนั่นคือ จะว่าเรามีปัญหาเรามีศัตรูก็ได้นะครับส่วนมากอ่ะคนดูที่ไพ่ดาบถ้ามีศัตรูอยู่ข้างตัว2ใบเนี่ย ควีนดาบอาจจะไม่ถูกโฉลกชะตาท่านผู้หญิงออกแนวบึกบึกบึนบึนตัวใหญ่ๆพูดจาตรงไปตรงมาชัดเจนโอ้โหเห็นภาพหลายๆคนเลยเจอมาเยอะ นะครับ ถ้าดูสถานการณ์แปลว่าอยู่ในช่วงที่ต้องใช้ความมานะบักบั่นความ สุดๆ <laughs> นะครับการเงินและการงานอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับคุณเกิดวันอาทิตย์ ไม่ได้แปลว่ารวยเสมอไปนะครับเพราะว่าบางคนน่ะ มีกินมีใช้ไม่เดือดร้อนก็ถือว่าการเงินดีนะไม่ได้ติดขัดอะไรเลยแต่ท่านจะเสริมการเงินให้มันดียิ่งขึ้นนั่นคือค้าขายเนี่ยอันดับแรกเนี่ยไพ่เนี่ยไพ่คือไพ่ของพ่อค้ามหาเศรษฐีชัดเจนแต่ไอ้ไพ่สามเหรียญเนี่ยการเงินมันได้จากความสามารถเฉพาะตัว ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ เท่าที่ผมสังเกต ช่วงชีวิตที่ผม รู้สึกมาเนี่ย อาชีพที่ทำรายได้ มากมายมหาศาลเนี่ยส่วนมากจะเกี่ยวกับความบันเทิงนะครับมากมายมหาศาลมาทำอะไรไม่เยอะนะครับ อย่างพวกอสังหาริมทรัพย์ก็เยอะใช่นะครับแต่มันไม่อยู่ในหน้าไพ่นี้ ความบันเทิงอยู่ไหมมันอยู่ครับความบันเทิงมีไพ่ความบันเทิงขึ้นไหม ไม่มีนะครับมันอยู่ที่ผมเพราะผมเป็นคนชอบบันเทิง <laughs> เพราะฉะนั้นท่านก็ตรงบันเทิงนะครับ การงานการเงินนะครับมีคิงเหรียญกับสามเหรียญ เนี่ย ออนไลน์ ค้าขายออนไลน์ขายของเกี่ยวกับเด็กและผู้หญิงก็ได้นะครับ ทำอาชีพอะไรที่เกี่ยวกับพวกนี้เนอร์เซอรี่ก็ได้นะครับมีไพ่เด็ก2ใบนะครับ ต่อมาเรื่องความรักมี10ถ้วย ตัดสินใจไม่ถูกโลเลคนละเก่าแม่งกลับมา น่าจะเป็นฝ่ายผู้หญิง เพราะมันมีไพ่ผู้หญิงขึ้น ไม่รู้ดิถ้าคุณมีแฟนมีคู่ขนาด ลูกสองแล้วอะ คุณจะนอกลู่นอกทางอีกเหรอ คุณจะทำตัวอย่างนั้นอีกเหรอ มีครับรอบตัวผมก็มีหาสลดไม่นะครับ ไปเป็นชู้กับเมียชาวบ้านก็ยังมาคุยให้ฟังอีก นิสัยไม่ดีจริงๆเลย ความรักนะครับความรักถ้าดูโดยรวมๆอ่ะ ภายนอกมันดูเหมือนมีความสุขดีนะครับภายนอกนะเนี่ยแต่มันอยู่บนความหวาดระแวงและความไม่แน่นอนนะครับ เริ่มจะ อะไรอะ ไขว้เขว เริ่มจะไม่นิ่งอ่ะ เนี่ยนั่งก้มหน้าเนี่ยอมทุกข์เนี่ยนั่นหมายถึงว่ามันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคืออึดอัดแต่ไม่รู้จะพูดยังไงนะคือควีนถ้วยแต่ถ้าเป็นคิงควีนดาบแล้วก็พูดตรงเลยล่ะไม่ต้องห่วง6ถ้วย มันเป็นไพ่ใบเดียวที่เรียกว่าการกลับมาคุณรักเก่านะครับ มันจะกลับมาทำอะไรก็ไม่รู้แหละ มันไม่ คือความรักกูดีแล้วตอนมึงทิ้งกูไปมึงไม่สนใจเลยเพราะความรักกูดีกูเริ่มทำใจได้กูดีแล้วมึงก็กลับมาเนี่ยนะ นี่ครับมีอยู่2เล่ม แทงแม่งนะครับ <laughs> กลับมาทำให้ชีวิตเราปั่นป่วนแต่คุณก็2บุคลิกนะอยู่ในช่วงเหมือนการตัดสินใจอ่ะ2บุคลิก บางทีได้รับข้อมูลที่ไม่ตรงหรอก เพราะส่วนใหญ่2ดาบมันเหมือนกันรับข่าวสารเหมือนรับข่าวสารเพราะว่ามันเป็นไพ่ของการสื่อสารมวลชนทุกรูปแบบครับวิทยุหนังสือพิมพ์โทรทัศน์อะไรพวกเนี้ยไม่เกี่ยวพัดลมไม่เกี่ยว จนกระทั่งตอนนี้มันอินเทอร์เน็ตออนไลน์ ไอ้พวกเนี้ยใช่หมดอะโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ใช่หมด อาชีพเกี่ยวกับการสื่อสารมวลชนเนี่ยใช้ได้หมดตัวนี้ถ้าเป็นในสถานการณ์คือสองบุคลิกสองจิตสองใจ หูเบาเชื่อคนง่าย ถ้าเป็นสุขภาพกับสายตาไมเกรนเนี่ยความดันขึ้นตัวเนี้ยปิดหูปิดตาเห็นไหมครับ กอดอกถือดาบ คนนั่งกอดอก เวลาคุณคุยใครเขากอดอกฟัง รู้ไว้เลยว่าเขาไม่เชื่อ ข้างในแม่งเถียงทุกคำนี่มันเหมือนไม่เถียงมันเหมือนตั้งใจฟัง แต่ข้างในมันเถียงตลอดถ้ามันมีสองดาบมันไม่เชื่อกูกอดอกเนี่ยมันไม่เชื่อเลย กำลังจะหาวิธีโจมตีโต้กลับเราด้วยถ้าเราคุยกับคนที่นั่งกอดอกครับเพราะฉะนั้นถ้าคุยกับคนประเภทนี้ก็ใส่ไปเลยตรงๆไม่ต้องสนใจมันไม่เชื่อก็เป็นปัญหาของสมองมัน <laughs> ไม่ต้องมาสนใจสมองใคร สนใจสมองเราถ้าเรามันเครียดมันแย่เราก็ไม่ต้องมาสนใจนะครับ การเงินการงานครอบครัว การงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติก็ดีนะครับ มันถ้าท่านคิดการใหญ่อยู่อะลงทุนเยอะ ช่วงณเวลาบัดนี้นะครับสถานการณ์บ้านเมือง ทุกอย่าง ออนไลน์ ทุกอย่างอ่ะมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าทุนนิยมทุนนิยมคือมีทุนเยอะอ่ะมีทุนเยอะสามารถลงปึ้ง นะครับ มันมีทุนเยอะลงใหญ่ๆโตๆได้นะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วสร้างแต่เล็กๆแล้วก็ค่อยเติบโตเติบโตขยายสาขาแต่ตอนนี้เป็นโลกของทุนนิยมเงินเป็นใหญ่ เงินเป็นหลักดูที่เงินเนี่ยนะครับ เรื่องความรักเรื่องต่อมาเรื่องสุขภาพนะครับ ที่บอกสตาร์ไมเกรนนอกนั้นก็ไม่มีอะไร ความร้อนขึ้นโรคซึมเศร้า นะครับ เจ้าอารมณ์ สองบุคลิก นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแรงนะครับนี่คือ ภาพรวมของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ เสาร์อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ดูขออภัยด้วยนะครับที่ ผมจะมีปัญหาวันเสาร์อาทิตย์อยู่เรื่อยมันมีเหตุนะครับบางทีก็มีลูกค้ามาดูดวง นะครับบางทีก็ ต้องออกไปดูดวงข้างนอกก็มีนะครับแต่ลูกค้าผมไม่ได้เยอะมากมายนะครับ ก็อยากให้ท่านที่ดูอยู่เนี่ยมาเป็นลูกค้าผมบ้างนะครับ ลองมาดูส่วนตัวดูนะครับดูภาพรวมๆแล้วมันอาจจะกระจายนะครับเฉียวไปเฉียวมาเหมือนจะใช่แต่ยังไม่ใช่ต้องดูส่วนตัวครับดูกันจัดๆนะครับ นี่คือภาพรวมๆคนเกิดวันอาทิตย์นะครับประจำอาทิตย์ที่30 เอ้ย29นะครับ29 มิถุนายนนะครับมีอะไรสงสัยข้องใจมันจะตรงแต่มันไม่ชัดเจนว่ะอะไรเงี้ยไพ่มันมีอยู่แล้วมันเปิดมาแล้ว10ใบสามารถอ่านและตีความตอบท่านได้ถ้าท่านสงสัยนะครับหรือท่านจะแค่ทักทายมาก็ได้นะครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมใหม่แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่ชมมาอย่างต่อเนื่อง สมบุกสมบัน ชมมั่งไม่ชมมั่งก็ไม่เป็นไรนะครับ แค่เปิดมา ชมแวบนิดนึงก็ผมก็ดีใจแล้วนะครับแต่จริงๆก็อยากให้ชม ให้ครบถ้วนเพราะมันจะได้ นะครับจะได้สิ่งที่ท่านต้องการรู้มันจะได้รู้ครบรอบด้านนะครับ ไม่ตรงไงก็สอบถามมานะครับในช่องแสดงความคิดเห็นขอบคุณทุกท่านที่ทักทายด้วยนะครับ นะครับก็โอกาสนี้ก็ขอทุ่ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือศรัทธาบูชา ช่วยคุ้มครองให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุขอยู่รอดปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงมี โชคลาภนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ มีบารมีดีๆนะครับเฉลียวฉลาดสติปัญญาดีร่างกายแข็งแรงนะครับ สำหรับผมก็เหมือนเดิมนะครับขอ ความเมตตาจากท่านเป็นกำลังใจให้ หัวใจมันพองโตหน่อยด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับไม่ว่าท่านจะเข้ามาชมใหม่หรือชมอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้กดยังไม่ได้แชร์ยังไม่ได้เชิญยังไม่ได้ชวนใครก็ทำเลยครับ ชีวิตสั้นนัก นะครับมัน ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรกับเราเมื่อไหร่นะครับในโลกยุคนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกนาทีมันมีค่ามีประโยชน์อยากทำอะไรกล้าทำเลยครับ จะความคิดดีขนาดไหนมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าเราไม่ได้ลงมือทำนะครับ เพราะฉะนั้นการลงมือทำเท่านั้นน่ะจะบอกได้ว่าท่านสำเร็จ นะครับหรือไม่สำเร็จนะครับ ถ้าท่านลงมือทำไปแล้วท่านไม่เลิกลายังไงท่านก็สำเร็จนะครับเพราะว่าคำล้มเหลวไม่มีมันมีแต่คำว่าล้มเลิก ก็คือท่านเลิกก่อน ไม่ทำต่อนั่นแหละไม่ใช่การล้มคนไม่ได้เรียกว่าล้มเหลวเขาเรียกว่าล้มเลิกนะครับ ขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าช่วยกันกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ